สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิว VC คาเกตไม่ใช่ครับ VCD ภาพยนตร์เรื่องฮอนบอย V2 รัฐเอดิเตอร์ NDD เดซึ่งเขาใช้เดือนเมษา52ถึงปี61รัฐวัน DOCD หรือ V2 และวิทัศน์ไทย หรือรท170854ส่วนปกนะครับ มีเรื่องย่อ มีโลโก้ นาโค้ด VCD ภาพยนตร์ความยาว79 นาทีที่จริงกัญชงผลิตเมื่อพฤศจิกายน 2554 เมื่อช่วงออกหนังสือเมื่อช่วงออกการผลิตออกผลิตจากกระดาษออกหนังสือสากลไทยสาธารณชนได้บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ 36 หลังไว้ท้ายราชการสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จตากสมเด็จพระราชกิน หลังวันตะกิจน้ำท่วง นิติน้ำท่วง เปิดพระเรียง และก่อนลอยกระทง มีตุก2แผ่น และสัปดาห์หนังสือกระดาษชาคันที่ 26 มีตุก2แผ่น มีเรตนั่นก็คือถ้าเรตนังเรตติ้งก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสูงอายุตั้งไอ้ใช่ครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ตลอดกระทรวงดูทั่วไป เจ้าของที่สื่อและกระดาษบริษัท UNDD เด็ดดังกล่าว มีราคาปก250 บาท ซึ่งแพงอายุมากพายุน้ำท่วม แผ่นไม่เหมือนกับแผ่น DVD VC DVD นะครับ คนต้นก็คือ มีด้วยวันนะครับ ซื้อมาจากทีดีดีเดียนะครับแผ่นก็มาอยู่นะครับ นี่รอยนี่เนาะนี่รอยเยอะสมพวงนี่รอยชอสมพวง ผมซื้อมาจากทีอาร์ดีเดียนะครับ แผ่น2ไอโลโก้นี้ไปอ่านเองนะครับ ไม่มีหรอกมาอยู่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอนเกิดถึง 100% มีความบันเทิงตามหลายๆหรือความสุขได้แล้ววันนี้ จากเรื่องโคว่าเบิร์นได้หลักแดงสว่างหรือ The Color Theater ในรูปแบบ DVD และ VCD ได้แล้ววันนี้ นะครับ สวัสดีคลิปนี้ สวัสดีครับ